แล้วนะคะสำหรับเพลง เออเออ
โอ้ย
เออเออ
ยังแจ่มเลยยังแจ่มยังแจ่ม
สิฮิน้องบอกนะคะ วันนี้มาเต็มเพลงเลย แต่ก็อยากจะยืนเต้นนะคะแต่กลัวเต็มจอ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ้ายฮับได
ขนาดนั่งเต้นเต็มจ้อเลยค่ะ น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเดแล้วเด
โอ้บ่เป็นหยัง
แถมน้องยังเก๋บ่เคยจริงจังกับไผ
อีหลีบ
เป็นค่นมักม่วนผู้ใดมาสวนกับไป
ว้าว
สอหล่อหลายใจ
เออ
ไผจับไผบ่อายบ่ตี สิเข้าไปนาคิดไปคิดมาบ่แม่นแน่
เฮ้ย
เห็นอายมาแอลเซลเล่นเซลมวนหรืออีหลี
บ่เป็นหยัง
บ่ใส่เบิดพุงน้องก็มีสำนี
บลักกัก
ถามอายอีหลี สิว่าได้
บ่ว่าเลย
อายสิ
เฮ้ย
สิ
เฮ้ย
สิน้องบ่มาแม่นของไม่แต่ก็พอ
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้จัดให้จัดให้จัดให้อย่างแจ่มเลยเฮ้ย
สิได้อยู่น้อง อายสิ สิสิตีน้องบ่
บ่
น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่าง
จริงบ่
ว่าแต่อายขอ
ว้าย
สิขาลำบ่
อมหำให้คอยน้ำแน่เด้
ในสิ่งที่ผ่านมา
อ โอ้ยตีฉิงที่ผ่านมาด้วย
น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเดแล้วเด
บ่เป็นหยัง
ช่วงล่างพังเพถึงแนบกับแข็งซ้ำนาง
คอยบ่ย่านเลยบ่สนใจ
ถ้าอายฮีน้องก็ให้อายเฝ้าบอกมา
โอ้ย
บ่อยากเป็นภาระ
บ่เป็นภาระกับข่อยเด้อ
ของชีวิตอา
เฮ้ยนะฮักนะฮักแต่
ย สิเข้าไปนาคิดไปคิดมาบ่แม่นแน่
เฮ้ย
เห็นอายมาแอลเซลเล่นเซลมวนหรืออีหลี บ่ใส่เบิดพุงน้องก็มีสำนีถามอายอีหลี
ว่าไปจังใด
สิว่าได้
คอยบ่ว่าจังใดเลยเฮ้ย
อายสิ สิ
เฮ้ย
สิน้องบ่มาแม่นของไม่แต่ก็พอ
โอ้ได้จัดให้จัดให้จัดให้อย่างแจ่มเลย
สิได้อยู่น้อง อายสิ
เฮ้ย
สิ
เฮ้ย
สิตีน้องบ่น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่าง
อีหลีบ่
ว่าแต่อายขอสิขาลำบ่
อีหลีบ่ อมหำไม่คอยแน
ในสิ่งที่ผ่านมา
่ โอ้ย
อายสิ
เฮ้ย
สิ สิน้องบ่มาแม่นของไม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้อง
โอ้ยไอ้จัดให้ จัดให้จัดให้อย่างแจ่มเลย
อายสิ
เฮ้ย
สิ
เฮ้ย
สิตีน้องบ่
บอเลยคอยบตีเลย
น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่าง ว่าแต่อายขอสิขาลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา
ตีฉิงที่ผ่านมาด้วยโอ้ย โอ้ยม้วนหลายม้วนหลาย
อายสิฮิ
เฮ้ย
สิฮิ
เฮ้ย
สิฮิน้องบ่บ่แม่นของไม่แต่ก็พอ
เฮ้ย จัดให้ จัดให้จัดให้อย่างเจ็มเล
สิได้อยู่เนาะ อายสิฮิ
ย
สิฮิสิตีน้องบ่
บอบอ
น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายขอสิขาลำบ่
เฮ้ย
ในสิ่งที่ผ่านมา
ตีชิงที่ผ่านมาขอบทยากเลย
อายสิฮิ
เฮ้ย
อายสิฮิ อายสิฮิ
เฮ้ย
อายสิฮิ
เฮ้ย
อายสิฮ
โอ้ย
ิ
น่าฮักน่าน่าฮักอ่ะ อ่ะสวัสดีครับผม ก็ นะครับผมตั้ม Nacoya นะครับผมก็มีหลายคลิปให้ท่านได้ ติดตามชมกันนะครับก็ตอนนี้ก็ มีหลายคลิปพิมพ์ตั้ม Nacoya นะครับก็จะเจอคลิป เอ่อ ฮาๆกวนๆนะครับผมก็ขอบคุณคลิปนี้ด้วยครับผมคลิปน้อง ไม่รู้ไม่มีชื่อด้วยแต่ น้องคนนี้กำลังดังฮะ น่ารักมากๆด้วย นะฮะอืมบลักกักทีเดียวนะ ก็ฝากเพลง ซิงเกิลลมหายใจวง Nacoya ของผมด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวจะมี teaser ให้ชมหลังจากนี้นะครับ แล้วก็ชม เอ่อ เอ็ม วี ใต้ลิงก์นี้นะฮะใต้มีลิงก์ข้างล่างนี้นะครับผมก็จะมี ลิงก์เพลงลมหายใจนะฮะ เป็นเพลงร็อก ที่หนักแน่นนะฮะก็นำแสดงโดยพี่เก่งลายพรางแล้วก็ พี่บอลเชิญยิ้มพี่แจ๊สชวนชื่นนะครับผมแล้วก็พี่ตั๊กบริบูรณ์นะฮะกับความรักที่ ดูแล้วน่าอิจฉานะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ฝากติดตามแล้วฝากแชร์ด้วยครับผมวาจาใด และการแต่งตัวไม่สุภาพต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
หายใจ ฉันจะอยู่ไปเพื่อใคร ถ้าวันนี้ไม่มีเธอ